เอาละเอาละสวัสดีเพื่อนที่รักทุกคนวันนี้มาอยู่กับผมแบงค์กับเกม NFT Chainer's Farming ก่อนในคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำผู้ลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวนะเพื่อนกลับมาแล้วสำหรับเกมฟรีในเบราว์เซอร์ที่ทุกคนสามารถเล่นกันได้ใน chain ตัวของ Polygon ก็ตัวของเกมนี้มี 3 โทเค็นนะเพื่อนๆหลักๆก็การ earn เนี่ยจะ earn ในเรื่องของเหรียญ Polygon เลยตรงๆเลยนะครับแต่เหรียญในเกมนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญตัวของFRI นะเพื่อนๆนะเกมนี้ผมเคยรีวิวไปเมื่อ 1 ปีที่แล้วถ้าทุกคนไปเห็นก็ผมจำตัวของอีเมลนั้นไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวละครใหม่เลยนะเมื่อเพื่อนๆเข้ามานะครับก็ลิงก์จะอยู่ข้างล่างเลยกดสมัครเรียบร้อยเกมนี้ มีจ่ายเป็นตัวของ Google Pay นะครับใครมีบัตรเครดิตเนี่ยสามารถซื้อพวกแพ็คซื้ออะไรในนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครไม่ถนัดในเรื่องของตัว Exchange นะผมว่าค่อนข้างจะยากอยู่นะครับเพราะว่าผมลอง จะซื้อของหรือว่าจะเติมเนี่ยนะครับมีในเรื่องของขั้นตอนทำยากนะผมก็เลยตัดผ่านตัวของบัตรเครดิตเลยนะครับง่ายดี <laughs> โอเคนะครับเพื่อนๆว่าวันนี้ผมจะมาเพื่อนๆรีวิวสำหรับตัวของเกมนี้นะผมเห็นมาช่วงหนึ่งแล้วนะครับแต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันก็ earn ได้นะครับสายฟรีเล่นได้ด้วยนะครับสำหรับเกมนี้นะก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่เพื่อนๆจะไปเล่นเนี่ยนะครับก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆมาที่ shop ก่อน มาที่ shop เพื่อที่จะมาดูนะครับว่าเราอะกดในเรื่องของตัวแพ็คอะไรไปอย่างมันจะมีในเรื่องของตัวแพ็คฟรีด้วยนะครับแต่ถ้าเราดูแล้ว เงินเราตัวของในเกมไม่พอเนี่ยเราก็อย่าเพิ่งไปกดอะไรนะ <laughs> อ่ะโอเคนะครับอันนี้ผมกดไปแล้วนี่หว่าลืมไปอ่ะทีนี้เราเข้ามาในเกมเลยดีกว่านะครับในเกมก็จะเล่นผ่านตัวของเว็บปกตินะครับหน้าจอก็จะประมาณที่ทุกคนเห็นเลยนะครับสามารถเปลี่ยน3ภาษานะครับอังกฤษบราซิลแล้วก็สเปนนะครับโอเคนะครับเมื่อเราเข้ามาในเกมแล้วนะครับเพื่อนๆจะได้เปิดในเรื่องของตัวแพ็คฟรีนะครับ ก็เปิดแพ็คฟรีไปนะก็จะได้รับในเรื่องของตัวแปลงมานะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมมาให้ดูในตู้แล้วกันนะครับของฟรีมันจะมี1 วันนะครับแถมพวกเมล็ดตรงนี้นะจะมีเวลาอีก11ชั่วโมงวันหนึ่งรับได้2ครั้งมั้งอันนี้ผมจำไม่แน่ใจนะครับ วันหนึ่งรับได้2ครั้งนะครับเราก็จะได้ในเรื่องของตัว เมล็ดนะครับแล้วก็แปลงนะครับ แปลงเนี่ยมันสำคัญมากสำหรับเกมนี้นะครับผมลองมาสุ่มในเรื่องของการซื้อแปลงแล้วนะครับมันเป็นการสุ่มทุกคนมันเป็นอะไรที่เกลือมากนะครับอันนี้ผมลองสุ่มไปนะครับเท่ากับเกลือหมดเลยนะครับแพ็คเนี้ย ผมคิดว่า 100% นี่คือการันตีนะครับที่เราจะได้แพ็คได้ตัวของ ฟาร์มนะครับได้แปลงมานะแต่สรุปได้แต่เมล็ดนะครับก็มีแค่แปลงอันเดียวเลยนะครับแต่ถ้าใครที่ เล่นไปเรื่อยๆนะครับสามารถเก็บตัวของเหรียญโทเค็นในเกมเนี่ย250เนี่ยนะครับสามารถเปิดตรงนี้ผมแนะนำว่าให้เก็บได้250แล้วเปิดตรงนี้นะเพื่อที่จะได้รับแปลงแล้วก็จะได้เล่นง่ายขึ้นนะครับอ่ะโอเคนะครับเมื่อเราเปิดเสร็จแล้วเพื่อนๆก็วางนะมันก็จะมีนะครับตัวของเมล็ดให้นะครับอันนี้ผมมีหุ่นยนต์นะครับให้มันให้อาหาร นะครับ ให้อาหารเก็บอาหารเองนะ แต่ในเรื่องของการขายเนี่ยผมต้องมาขายเองนะ โอเคนะครับ ไอทรัพยากรตรงนี้วิธีการเก็บก็เก็บตรงนี้เลยเพื่อนๆนะครับ เนี่ยมันจะมีเวลา cooldown อันนี้ก็สบายนะ เพราะผมมีหุ่นยนต์ ผมเติมนั่นเองนะครับ <laughs> เติมนะ เติมหุ่นยนต์นะครับ ใครจะเติมก็กดเติมได้เลยนะเพื่อนๆอ้าวไม่มีละ หุ่นยนต์นะครับผมเติมไปแล้วมันเลยไม่ขึ้น ก็หุ่นยนต์เนี่ยนะครับ เราสามารถใส่พวกเมล็ดนะครับไปได้นะครับ พวกเมล็ดพวกอะไรเนี่ยให้มันปลูกนะครับ ตามที่เราใส่ไปนะ อันนี้เดี๋ยวผมใส่แครอทเข้าไป ตอนนี้ก็ปลูกดอกไม้นะครับ เอาดอกไม้ไปขาย ตัวหุ่นยนต์เนี่ยมี energy ด้วยนะครับ energy คือ 100 ลดไป 1 นะ ก็ให้มัน ทำตรงนี้ไปนะครับสำหรับในเรื่องของแปลงของเรานะนี่ เดี๋ยวมันก็จะเก็บให้เพื่อนๆเห็นปะอันนี้โตละ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการขายของนะครับ การขายของเนี่ยมันไม่เหมือนกับเกมอื่นๆ ก็คือว่ามีคนมาซื้อนะครับ ระบบการขายของเนี่ยมันให้เรา กดขายนะครับ โดย rate เนี่ยมันจะอ้างอิงจากในเรื่องของคนขายมากขายน้อยนะ ก็คือ demand supply ทุกคน ใครขายอันนี้มากราคาก็จะ drop ลง ใครขายน้อยราคามันก็จะเพิ่มขึ้น แต่ปัญหาสำหรับเกมนี้นะครับที่ผมลองเล่นไปแล้วนะครับ ที่เจอก็คือเราไม่สามารถซื้อของในตลาดกลางได้ มันยังไม่มีตลาดกลางนะครับ มันเป็นตลาดแบบ เหมือนผมไม่เรียกว่าผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่า off chain หรือเปล่าหรือว่า on chain สักอย่างเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยนะครับจะมีเวลา 1 ชั่วโมง 25 นาที ถ้าเวลาตรงนี้จบนะครับ มันก็จะ เอาเงินให้กับเรานะ อันนี้ผมขายนมไปนะครับ ผมจะได้ reward มา 11 นะครับ 11.7 นะ reward ก็จะเข้าไปในบัญชีนะครับ ที่เพื่อนๆเห็น 70 เนี่ยแหละ ส่วนถ้าใครอยากขายเป็นตัวสีเขียวก็ได้นะครับ อันนี้เราก็ลองกดดูนะ เนี่ย นะครับเราใส่เข้าไปดู มันจะมีในเรื่องของตัวนี้ขึ้นให้ อันนี้เราจะได้ 0.6 เห็นไหมครับ เรายังไม่กดขายนะ เรากดยกเลิกไม่ได้นะครับ ถ้าเรากดขายไปแล้วนะเพื่อนๆ โอเค ในเรื่องของตัวของ Polygon นะครับ อันนี้ก็จะเป็น reward นะครับที่มันจะให้กับเรานะ ตัวของ total เนี่ยนะครับ 170 นะครับ แต่ที่ผมขายไปทั้งหมดเนี่ยผมได้มา 0.2 นะครับ Polygon ราคา Polygon เพื่อนๆก็ลองคำนวณดูนะครับ ใครดูคลิปนี้ก็คำนวณตามไปได้นะ ก็ตรงนี้ก็ขายนะครับ ผมไปดูของฝรั่งมา ฝรั่งเขาให้แนะนำว่าให้ขายทั้งคู่นะครับ แนะนำว่าให้มาขายตัวนี้เพื่อเราจะได้รับ 250ฟาร์มตัวเนี้ยได้มาให้ได้ 250 เสร็จแล้ว เราค่อยมาขายตัวนี้นะครับ ให้เราเก็บเมล็ดในเรื่องของการทำฟาร์มไว้เยอะๆ แล้วของที่ จะขายเป็น Polygon เนี่ยให้เป็นของสีขาวนะครับ มันจะมี สีทอง สีฟ้า สีเขียว แล้วก็ สีขาวนะครับ หรือว่าสีเทาที่ทุกคนเห็นตรงเนี้ยเราสามารถขายได้เลยนะ ก็วิธีการกดขายนะครับ ก็กดตรงนี้เลยนะครับ max ไปเลย มันจะมาอยู่ในหน้านี้เห็นไหมครับ มันก็จะบวกขึ้นไปนะ อันนี้เรากดขายไปเลยนะครับ ส่วนอันนี้เดี๋ยวผมจะไปขายเป็นตัวของโทเค็นนะครับ อ่ะ อันนี้เราได้มา 0.1 นะ กดขายไปเลยนะครับก็รอแป๊บนึง ก็อีก 1 ชั่วโมงนะครับ 24 นาทีเนี่ย มันก็จะเป็น Polygon ให้กับเรานะ ผมเห็นมีคน เล่นตรงเนี้ยนะครับได้วันละประมาณ10 Polygon เลยนะครับก็ถือว่าฟาร์มเขาใหญ่นะครับแล้วก็เงินเยอะนะครับแล้วเกมนี้มันใช้ทุนเยอะเหมือนกันนะเพื่อนๆนะเพราะว่าในเรื่องของแปลงเนี่ยสมมติถ้าแปลงเรามีน้อยอ่ะเราก็จะผลิตได้น้อยใช่ปะแต่เรามีหุ่นยนต์เนี่ยมันก็จะเก็บให้เรานะครับสิ่งสำคัญสำหรับเกมนี้ที่ผมเห็นเป็นข้อเสียเลยก็คือในเรื่องของตัวอาหารสำหรับไก่กับวัวนะครับเราต้องเก็บเมล็ดมา craft นะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับว่าเมล็ดเราจะไม่มีนะครับเพราะว่า1วันเราสามารถไปกดแพ็คฟรีได้2แพ็คอยู่แล้วนะครับเราก็สามารถมา craft ให้กับ วัวเรากินนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารของไก่นะครับอาหารไก่ใช่ไหม เนี่ยอาหารไก่นะครับใช้ตัวของอันนี้เรามีอยู่แล้วเนาะอันนี้ข้าวผมไม่แน่ใจว่าเรามีหรือเปล่านะเอาเป็น common ก็พอนะครับ common แล้วก็นี่ common นะ แต่ตัวของวัวทำไมมันหนักจังวะเนี่ย ของวัวมันใช้เท่าไหร่ ไก่ใช้1 1ใช่ปะแล้ววัวใช้4 4 4เลยเหรอวัวนี้หนักมากเลยนะ <laughs> แล้วอย่างที่ผมบอกไปว่ามันไม่มีตลาดกลางอ่ะทุกคนเราจะไปซื้อพวกอันเนี้ย มาครับก็ไม่ได้เว้ย นะครับก็เดี๋ยวลองหาวิธีกันดูนะสำหรับตรงนี้เดี๋ยวผมจะลองหาวิธีดูนะครับไม่แน่ใจว่ามันอาจจะมีตลาดกลางก็ได้แต่ผมอาจจะหาไม่เจอนะสำหรับในเรื่องของตรงนี้เลยนะครับโอเคก็ ฟังก์ชันตรงเนี้ยนะครับก็หมดละนะครับเนื่องจากผมมีบอทมันก็เลยไม่มีอะไรมากกว่านี้นะก็แปลงตรงนี้เดี๋ยวผมจะวางยาวเลยนะครับเราจะได้วันละ1แปลงอยู่แล้วมั้งในเรื่องของตัวแพ็คนะต้องมาดูกันว่าอีก11ชั่วโมงอ่ะผมมากดมันจะได้อีกแพ็คหนึ่งหรือเปล่านะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่สามารถ earn ได้นะครับนะโอเคนะครับวิธีการถอนนะครับเพื่อนๆก็ตามนี้เลยนะครับก็วิธีการถอนขั้นต่ำคือ10มั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะ ขั้นต่ำคือ10นะครับ10 Polygon นะครับเราใส่10 Polygon ไปแล้วก็เอา wallet นะครับจะเป็นตัวของ Exchange อะไรก็ได้ MetaMask ก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำว่าเป็น Exchange นะครับชั้นนำนะ Binance Bybit นะครับก็เอามาใส่นะครับแล้วกด Withdraw เลย ก็ตามนี้เลยนะครับแต่ถ้าใครอยากซื้อเหรียญตัวของ FRI นะครับก็สามารถซื้อได้นะครับโดยผ่านตัวของ Coinbase น่าจะง่ายสุดแล้วนะครับสำหรับในเรื่องของ กระเป๋านะครับส่วน MetaMask เนี่ยมันให้จ่ายในมือถือให้สแกน QR code ผมว่ามันค่อนข้างยากนะครับ ทีนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะรู้ว่าสมมุติแพ็คของเกมเนี่ยถ้าเราอยากจะซื้อเนี่ยนะครับมันมีอะไรบ้างนะครับมันก็จะมีตัวของ auto นะครับผมซื้อไปแล้วมันเลยหายไปนะ auto ผมซื้อไปแล้วมันอยู่ถาวรนะครับ auto แล้วก็พวกเมล็ดพันธุ์ถ้าเมล็ดพันธุ์ใครมีงบเยอะก็จัดเมล็ดนี้ไปได้เลยนะครับ200นะครับ ก็อยากรู้ดอลลาร์ก็กดตรงนี้นะครับ ก็100ดอลลาร์ <laughs> โอ้ไม่นะครับสามารถชำระบัตรเครดิตนะครับก็ตัวของ อะไรนะ Google Play ใช่ป่ะแล้วก็ App Store นะครับ2อันนี้เลยมีค่าฟรีค่าธรรมเนียมโหดอะนะครับแต่ใครเหมาะเป็นคริปโตก็อันนี้ก็ได้แต่คริปโตผมลองแล้วมันค่อนข้างยาก ก็แนะนำว่าเป็นผ่านตัดบัตรดีกว่านะครับก็ซื้อเป็นแพ็คนี้ผมต้องบอกว่ามันไม่การันตีนะมันสุ่มนะครับแต่โอกาสได้มีไหมก็มีนะครับคือ18การ์ดอะ18การ์ดยังไงเพื่อนๆก็น่าจะตกอยู่แล้วนะครับส่วนตัวผมสุ่มอันนี้ไป2แพ็ค6การ์ดมันเลยไม่ออกนะครับแนะนำว่าก็ถ้าจะมากก็คือสีฟ้าขึ้นไป ถ้าใครดวงดีก็2แพ็คนี้ก็อาจจะออกก็ได้นะครับแต่ผมดวงไม่ดีไงต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของตัวสัตว์นะครับสัตว์เลี้ยงนะ สัตว์เลี้ยงเลยล่ะ เป็นตัวของฟาร์มสัตว์นะครับก็จะมีพวกไก่นะครับตอนแรกผมก็งงเหมือนกันว่าไอตัวของ reward ที่เราจะได้เนี่ยการันตีหรือเปล่าแต่ พอสุ่มแล้วก็รู้เลยนะครับเครื่องหมายงงเนี่ยมันจะมีทั้งหมด3ระดับนะครับสีขาวสีเขียวสีฟ้าสีฟ้านี่ก็คือระดับ rare เนี่ยดีที่สุดนะครับผมได้สีขาวมานะแล้วก็บวกอาหาร10นะครับอาหาร10เนี่ยก็แป๊บเดียวนะครับไม่ถึงวันก็หมดแล้ว <laughs> พอมันหมดแล้วก็จบเลยนะครับเพื่อนๆนะเราต้องไป craft เอาหรือว่าเราต้องมาสุ่มเอานะผมลองคำนวณแล้วในการสุ่มเอาหรือว่า craft เอาเนี่ยไม่คุ้มเลยนะครับ คือไก่กับสัตว์เนี่ยแนะนำว่าอย่าไปสุ่มนะครับเพราะว่ามันเปลืองตังค์แนะนำว่าไปหาแปลงดีกว่าโอเคอันนี้ข้ามไปก่อนนะครับส่วนไอ้ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของตัว รายวันนะครับจิตของรายวัน ที่เราจะได้นะอันนี้กดดูไม่ได้เนาะเรากดดูอันนี้แล้วกันนะครับไอ้ตัวนี้250นะครับเราสามารถซื้อได้นะโดยเราจะไปซื้อเหรียญหรือเราจะฟาร์มเหรียญจากในเกมเมื่อกี้ที่ผมรีวิวไปนะครับ เราก็ กดอันนี้มา250เราจะได้เมล็ดมาเอามาปลูกต่อนะครับ ต่อไปก็จะเป็นแพ็คนะครับที่เราซื้อไว้ในเกมนะอันนี้คือ เงินนอกเกมข้างบนนะครับเงินในเกมข้างล่างนะ ก็ส่วนไอ ตัวสีเขียวก็คือตัวอยู่ในเกมมันแหละที่เรากดขายของแล้วก็มาซื้อแพ็คตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นเหมือนกันเลยนะครับไม่ได้แตกต่างกันมากแต่มันจะถูกกว่ากันนะครับทุกคนเห็นปะ อันนี้มัน1ใช่ปะ 1.6 เนี่ยนะครับเราก็มาสุ่มเมล็ดแปลว่าในการเล่นเนี่ยเราต้องฟาร์มตัวของไอ เหรียญเนี่ยนะครับให้มันได้มากกว่า 1.6 นะในเรื่องของตัวฟาร์มเนี่ยนะครับแต่ในเรื่องการฟาร์มเนี่ยมันจะ drop ตัวของเมล็ดด้วยนะครับทุกคนไม่ต้องไปซีเรียสนะมันจะ random drop นะครับขั้นต่ำคือ1เม็ดไม่มีขาดทุนนะครับแต่มันถามว่า มันมีไม่ได้ไหมแต่เมื่อกี้ผมดูแล้วมันก็ยังได้อยู่นะครับก็ใครที่ลองปลูกดูก่อนถ้าได้หรือไม่ได้ยังไงก็ลองมาบอกลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยละกันนะครับในเรื่องของตัวเมล็ดแต่เมื่อกี้ผมลองไปเช็คดูแล้วมันได้นะ ได้หรือเปล่าวะ <laughs> ไม่แน่ใจนะครับแต่ถ้ามันไม่ได้เลยนะครับก็ยากอยู่สำหรับในเรื่องของการ earn นะครับการ earn ที่เป็นสายเติมนะครับสายฟรีไม่มีเสียหายเลยแล้วเพราะว่า1วันเราเข้ามารับของใช่ปะแล้วก็ปลูกเราก็ขายนะครับไม่ต้องขายเป็นเงินในเกมนะขายเป็น Polygon เก็บไปนะครับครบ10 Polygon แล้วก็ถอนนะครับแค่นั้นเลยก็น่าจะประมาณนี้นะครับอีกสิ่งหนึ่งนะครับอีกเกมหนึ่งก็คือในเรื่องของตัว booster ไม่ใช่ดิ ช็อต ใช่ปะ ช็อตเตอร์อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆนะครับตรงเนี้ยเราสามารถ เล่นได้นะครับเล่นได้ในระยะเวลานะเราจะได้15นะครับเมื่อกี้ผมกดเล่นไปแล้วนะครับผมได้มา15แล้วผมจ่ายไป15เว้ย <laughs> ขาดทุนเท่าทุนนะครับไม่ได้เสียนะครับตรงนี้ก็เล่นนะเราจะได้ตรงนี้วันละ30นะครับก็เล่นตรงนี้สัก10วันแล้วก็ไปซื้อนั่น250ก็จบแล้วนะครับสายฟรีนี้คือผมว่าเหมาะมากเลยนะครับน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะก็ตรงนี้จะเป็นในเรื่องของตัว dashboard นะครับก็ตอนนี้ผมอยู่ใน rank 3,239 นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับพวก pool พวกอะไรมั้ง อ๋อ สกอร์ในการเล่นเมื่อกี้แหละ สกอร์ในการเล่นเกมเมื่อกี้นะ เราจะได้อะไรวะ reward ที่1เหรอ ที่1ได้ 1,000เหรอ โอ้ ที่1ได้ 1,000 เลยเหรอ น่าสนใจแล้วแหละอย่างนี้ <laughs> เดี๋ยวนี้ตั้งใจเล่นดีกว่า อีก 14 วัน ถ้าได้ 3,000 นี้สบายเลยนะ เพราะว่าเราสามารถซื้อแพ็ค 250 ได้สบายเลยนะครับ อ๋อ อันนี้เป็นกิจกรรมที่ดีมากเลย โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับในเรื่องของตัวเกมChainer นะครับ Chainer's Farm นะ ก็เป็นเกมย่อยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ อีก 2 เกมก็น่าจะมาภายในปีหน้าแหละเพื่อนๆ โอเคนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะลองเล่นก็ลองเล่นนะ ลองเป็นสายฟรีไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเติมอะไรเลยนะ อันนี้ผมลองให้ทุกคนดูในการเติมนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่คำนวณยากอยู่นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมมาถอนให้ดูนะ ถ้าผมเก็บสะสม 10 แล้วเดี๋ยวผมจะดูด้วยระยะเวลาในการเก็บเนี่ยมันมากมันน้อยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บให้ไม่ได้ 10 เลย แล้วก็ถอนออกมาให้ดูนะครับ ในการเติมหรือในการ earn อะไรเนี่ยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมอธิบายในเชิงลึกให้ละกัน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม บ๊ายบายจ้า